สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพาไปเที่ยวงานสงกรานต์ปี 2568 ที่โรงเรียนอัสสัมชัญธนบุรีค่ะ ธีมงานในวันนี้ได้แก่เสื้อผ้าสีสดใส
แค่เดียวเร็ว
เราทั้งสองก็เลยจัดเป็นลายดอก
ชวนไป เห็นแล้วมีพลัง
ดอกทั้งบน
หวั่นไหว
และดอกข้างล่างและดอกกันทั้งตัวเลยค่ะ
ไม่รู้ว่าผ่านมาไหมนานก็ผ่านไป
วันนี้เราเตรียมปืนมาสองอันนะคะ
อีกหนึ่งอึดใจแล้วเราคงต้องจากลา
อย่างน้อยถ้าอีกอันหนึ่งเสีย
ก็รู้ว่าอีกไม่นาน
เรายังมีอันสำรองอีกอัน
ลาลับ ก็แค่ลมพัดพาเธอเล่นเข้ามา
รับรองว่าการเล่นน้ำไม่ขาดตอนอย่างแน่นอน ช่วงเช้า
อีก5 นาทีแล้วก็คงหมดเวลา
ได้มีโอกาสเจอใบหม่อนแป๊บหนึ่ง
รีบใส่เสื้อผ้าแล้วเราก็ลาจากไป
เราเลยหาเวลาว่างมาปิกนิกอยู่กลางสนาม
เธอจะคบซ้อนอ้อนวอนเธอได้ไหม
หลังจากนั้นตั้งแต่ช่วงบ่ายบ่ายบ่าย
ไม่ต้องมีใครมารู้เรื่องของเรา
เราก็ เจอเธอแวบไปแวบมา
ฉันจะเตรียมตัวยอมกินน้ำตายเขา
และก็กลับมาอีกทีตอนหลังเลิกงาน
และจะไม่เข้าไปทำให้เธอต้องหนักใจ
รับรองว่าวันนี้หนักแน่